สวัสดีครับทุกท่านนะพบกับผม crazykornoni นะครับอยู่กับเกม Ark Legends นะครับผม นะเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี ทั่วไปนะครับผมภาพสวยใช้ได้เลยนะฮะก็เดี๋ยวไปดูระบบการเล่นกันก่อนแล้วกันว่ามันเป็นอะไรยังไงกันบ้างครับนี่ ปึ๊บลงไปด้านล่าง อ่ะไม่ใช่ อ่าอ่า อันไหนวะนี่ครับ City ลืมลืมมั่วมั่วมั่วไปหมด นี่ฮะโอเคครับผมก็ ไม่ได้มีอะไรมากครับกดแค่จิ้มที่ quest ไปเลยนะครับผมตัวละครก็จะวิ่งไปสู่ หน้า quest นะฮะตรงนี้นะอันนี้ก็ อ่าไม่รู้ว่าเป็น closed beta หรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะครับก็ลองให้เล่นให้ดูกันคร่าวๆแล้วกันนะครับผม นี่เป็นแผนที่นะฮะ โอเคอ่ะจัดไปวิ่งไปครับผมเนี่ยก็กดคุย เนื้อเรื่องนะครับ นี่ ปึ๊บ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  อ่ะ ประมาณนี้ โอเค ภาพสวยเหมือนพวก การ์ตูนอ่าพวก นี่ต้องนิดนี่เลย อ่ะโอเคครับผมเนี่ยฮะก็มาถึงก็เป็นไฟล์นะครับตรงนี้ ก็จะทีมลงนะครับผมมีห้าตัวทำไมมัน อ๋อลงได้สี่ใช่ไหม นะฮะ อ๋อมันตัวซ้ำนี่ว่ะโอเค ก็มีตัวละครลงตามนี้แล้วจะจัดยังไงก็ได้นะครับผมอันนี้แล้วแต่ถนัด นะครับ โอเค ประมาณนี้ส่วนด้านนี้ครับผมเป็นการระบบระบบธาตุแพ้ทางนะครับตามนี้เลย นะฮะ แล้วก็มี auto ให้สบายๆนะครับไม่ต้องซีเรียส อัดตัวละครได้เก่งอย่างเดียว <laughs> นะครับผม นี่เป็นไงภาพสวยใช้ได้นะครับ มีมุมมองนะครับผมมุมมองแบบนี้นะฮะแล้วก็มุมมองแบบด้านหลังนะครับผมก็ด้านหลังก็ดีนะปรับ ปรับไม่ได้นี่หว่านี่เป็นการใช้ skill นะครับวิ่งเป็นไง อ่าปรับมุมมองด้านหลังก็ดีนะครับมันก็ดูดูเท่ดี อือหือลุยนี่ฟาดฟาดฟันฟาดฟัน ยังไม่มีคูณสองนะหรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้นะครับน่าจะเป็นเช่นนั้น จัดไปลุย นี่เรา อ่ะก็ประมาณนี้นะครับการเล่นก็คือแบบเป็น เกม อาร์ พี จี เนี่ยพิมพ์นิยมทั่วไปนะครับผมคล้ายๆกันนะครับผมก็ ประมาณนี้นะไม่มีอะไรเลยนะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูระบบอื่นกันอย่างรวดเร็วนะครับผมก็จะมีในเรื่องของอ่านที่ภายในเมืองนะดูก่อนภาพสวยงามใช้ได้นะครับ แล้วก็ ทีนี้อาจจะมีระบบเพิ่มเติมแหละแต่ว่าอ่ะแค่นี้แล้วกันขี้เกียจ พูดกันตรงๆเนี่ยมีเกียร์ด้วยเห็นไหม เออนะครับมีระบบใส่ของนะอ่ะอันดับแรกครับผมทำการอัปเกรดตัวละครนะครับ กดไปที่ซ้ายล่างตรงนี้มันจะมีกราฟอัปเกรดถ้ามีดาวแล้วก็มี อันนี้นะครับมีเทนนะครับผมก็น่าจะเป็นพวก อืมอะไรวะ blah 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 เออช่างมัน <laughs> อ่ะอัปเกรดก็ผมกดไปเลยปุ๊บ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 อันนี้ level max แล้วนะครับก็ต้องไปดูตัวละครอื่นปุ๊บ เห็นไหม กดไปที่น้ำยาครับผม นี่ ปุ๊บ กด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 หมดแล้วนะฮะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนพวกของที่แบบ จะหาอาหารจากไหนก็เนี่ยครับกด go ไปเลยมันก็จะ go ไปให้ ที่ที่ที่ต่างๆนะครับผม อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ ทีนี้อย่างที่บอกมันอยู่แค่ chapter สองเนาะมันก็จะต้องเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆก่อน นะครับถึงอาจอาจจะปลดล็อก นะครับในระบบต่างๆนะอืม เช่นพวกเกียร์พวกนี้แล้วก็ star เนี่ยนะครับอันนี้มันเหมือนมี ตัวละครอยู่ตัวหนึ่งถูกไหมครับเรากดเลยปุ๊บนะฮะถ้ามีตัวซ้ำนะครับผมกดที่ตรงนี้นะครับดาวจะเพิ่มเป็นดาวแดง นี่ตัวละครก็จะเก่งขึ้น ไม่ใช่นี่หว่าเป็นห้าดาวสิเออแล้วก็หกดาวเสร็จแล้วก็จะมีดาวแดงด้วยใช่ไหม อืม ประมาณนี้อัปเกรด skill ได้เลยมีให้เราสอง point นะครับก็เลือกเอา ปุ๊บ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 มั่วๆไป <laughs> ง่ายที่สุด โอเค integrate นะครับเนี่ยครับก็จะเป็นเนื้อเรื่องตามทุกเนี่ยครับทั่วๆไปนะครับผม ไฟสักหนึ่งที let's go ให้ดู ประมาณนี้นะ อืม โอเค โอ้สู้ไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ย ตายครับผมก็ต้อง ไปเก็บ เลเวลที่อื่นนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าเป็นที่ไหนนะครับ อ้าว ชนะแบบงงๆอ่ะโอเค นะครับทีนี้เรามาดูระบบอื่นกันบ้างนะครับ ก็จะมี Airship นะครับผมไอ้ระบบเครื่องบินนะครับผมก็คล้ายๆเหมือนฐานเรานั่นแหละนะครับมีอะไรบ้างมี Challenge นะฮะ นี่ ลุยด่าน Challenge ตะกายมีเกียร์มีอะไรพวกนี้เยอะแยะนะครับผมอันนี้ไม่ได้ลองนะ แล้วก็ระบบ กระเป๋าเรานะครับ ตามด้วยภารกิจนะครับผม เห็นไหม รับของรางวัลอะไรประมาณนี้นะครับ รายวันรายรายสัปดาห์รายเดือนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แกลเลอรี่นะครับผมเป็นตัวละครที่ทั้งหมดมีทั้งหมดนะครับใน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 ณตอนนี้นะครับ นี่ภาพน่ารักมากเลย นะครับ นี่ Alexander โอเค ประมาณนี้มาเลือกดูกันเอานะครับ โอเค ต่อจากนี้ก็เป็นอันนี้เป็นฮีโร่ที่เรามีนะครับ แล้วก็ลงไป city นะครับผม ทีนี้ ด้านบนนะครับเรือเนี่ยมันก็จะมี login รายวันนะครับ ปึ๊บ login เจ็ดวันนะครับผม แล้วก็ ระบบเพิ่มเพื่อน นะครับ นี่ ก็ add ได้นะครับ search ไอดง ไอ ดี เอาเลยนะครับผม ไอ ดี ดูตรงไหนก็ ดูตรงเรานี่แหละ ปึ๊บเห็นไหม ไอ ดี เนี่ย อ่าในด้านล่างเนี่ย ไอ ดี นะครับ มัน change ได้ด้วยเหรอ อ๋อ change server ใช่ไหม โอเค อ่ะ option ครับมีประมาณนี้นะครับผม ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมาย นะครับ อ่ะทีนี้ ด้านด้านนอกครับผมตรงด้านซ้ายมันจะเป็นประตูนะครับผมก็สามารถออกไปจาก เรือบินได้นะครับ ซึ่ง อ่าเนี่ยครับมันก็จะมีด่านมีอะไรต่างๆนะครับ มากมายนะครับตรงนี้ ตอนนี้ยังไม่มีเยอะนะครับ แต่ว่าอนาคตก็น่าจะเพิ่มขึ้น อย่างเห็นได้ชัดเห็นไหมมี The Girl นะครับ The อะไร Poison อะไรสักอย่างนะครับ ก็ ไปลองเล่นดูนะครับผม เอาไว้อัพ อืมเขาเรียกว่าอะไรนะ เล่นเพื่ออัพ skill ของเราละ อัพตัวละครเรานั่นแหละ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วส่วนสามขีดด้านบนก็มี เพื่อนนู่นนั่นนี่ Discord นะครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมก็ไปลองเล่นกันดูใครชอบแนวๆนี้นะ จัดไปครับผม ไปละ ไว้เจอกันครับ